คนโต อายุสามสิบเป็นสติปัญญาระดับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คนนี้เขาว่าเป็นออทิสติกผสมปัญญา ก็ภาระตอนนี้ก็หนักอยู่ค่ะตอนเช้าก็จะอาบน้ำให้ลูกพอทำกับข้าวแล้วตอนวันเราก็ไปดายหญ้าพวกนี้พรวนดินให้มันปัจจุบันแม่ก็มาทำเลี้ยงปลา ทุกวันนี้ก็มีกำลังใจสู้อยู่ทำให้มันดีที่สุดต่อวันนะคะเวลาเราเหนื่อยเขาก็ตักน้ำมาให้เรากินเวลาเราท้อเราไม่ไม่สบายเขารู้เขาจะมากอดกอดแล้วเขาก็จะมาลูบหลังเราก็มีกำลังใจขึ้นเยอะ แต่เราว่าเราได้อยู่กับลูกเราก็ ก็ ก็มีความสุขทำเขามาแล้วก็ดูแลเขาลูกจะเป็นยังไงเราก็เราก็รับได้ไงค่ะลูกคนอื่นถึงเขาจะดีก็สู้แล้วลูกเราเป็นอย่างนี้ไม่ได้